อไว้บอกลูกพี่มึงเนี่ยมาสภาพอไว้
เลยพี่ลูกพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมเอง
เออ
ไปแม่งรุ่นใหญ่แม่งไม่กล้าสักโตเลย
เออแม่งไม่ไหว
ฮัลโหลครับสภาผมมีเรื่องจะปรึกษาครับหาความรู้ พี่เราต้องเข้าไปข้างในหรือเปล่าอ่ะ
ต้องถามว่าต้องทำไงครับพี่สภาถ้าถ้าจะ
คนถูกต้องไหมคะถูกครับถูกครับ
มาปรึกษาครับถ้ามาปรึกษาครับ แบบมาแจ้งเรื่องอะครับต้องไปไหนครับ
นี่ไงพี่คนนี้คนนี้บ้าง
แป้งแป้งค่ะแป้งแป้ง
คนไหนครับคนไหนครับที่รับแจ้งเรื่องครับ
ค่ะ
รุ่นใหญ่อะ
ว่าไงครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ full system เล่าเลยครับเพราะว่ามีคนแบบมาทำร้ายเขาไงผมเป็นพยานครับอันเนี้ย
ยังแบบถึงถึงไม่ได้ขั้นถึงขั้นทำร้ายครับแต่ว่าถืออาวุธวิ่งวิ่งวิ่งมาใส่ครับ
ครับขอคนหนึ่งครับขอคน
ผมแค่กลัวนิดหน่อย ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ
ใช่นะครับ
อยู่อยู่
ลักษณะเขาเป็นยังไงนะ
คือคือตอนแรกอ่ะคือผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาคือตอนแรกเขาเขามีอ่ะเขาเขาคุยกับพี่ชายคนนี้อยู่ครับไอ้แก๊งหนึ่งอ่ะ อันนี้ผมก็ตะโกนไปว่าขายเกาะครับขายเกาะแล้วพี่ชายคนนี้เขาก็ซื้อผมไปผมก็ให้ไปปุ๊บผมก็ตะโกนไปอีกว่าขายเกาะครับขายเกาะครับขาย copper ขาย ruby เขาก็บอกว่าผมเสียงผมล้อหลอกแล้วเขาก็จะไอ้แบบหยิบปากฉลามมา แล้วผมเขาแล้วแล้วผมอยู่หน้าตู้ทีนี้เขาก็บอกว่าประชาชนคนไหนไม่เกี่ยวออกด้วยครับออกด้วย ผมก็เลยบอกว่าผมไปฟาร์มก่อนนะพี่ ผมก็เลยวิ่งวิ่งไปเลยครับเพราะว่าผมกลัว
แก๊งไหน
แก๊งเขียวครับแก๊งเขียวพี่ผม
เออแก๊งแก๊ง
จะออกแก๊ง
เป็นพยานให้
แก๊งแก๊งก๊อตครับพี่แก๊งก๊อต
อะค่ะ ประชาชนนี่เป็น leader นี่ออกด้วยเลยไหมคะ
แต่พี่พี่ไม่ต้องเรียกเขามานะพี่เดี๋ยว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 ผมผมกลัวผมกลัวอื้อ
ต้องหาคนมายืนยันใช่ไหม
แต่เขาเขาบอกว่ามันมันเอยรุ่นรุ่นเอยรุ่นพี่ผมบอกว่าเคลียร์เคลียร์จบไปแล้วครับพี่ผมเลยอยากจะมาถามว่าเอยอย่างอย่างนี้มันมัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ลงหรือเคโทคะเคโทได้ไหม
มันมันจะได้หรือเปล่าครับเขาบอกเขาจะมา
มา
อู้
ได้ค่ะนั้น
ผมกลัว
เขาจะมาทำอะไรเรานะ
เดี๋ยว
เออ
ช่วงดึกๆมาให้พี่ยืนยันให้นะคะ
แบบ แบบถ้าเขาแบบเขาจะมาตีผมเขาจะมากระทืบผมอ่ะพี่ผมจะโดนไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จริงครับอันนี้เป็นพยานเห็นด้วย
อันนี้ผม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 ถามไว้ก่อนครับพี่
ไม่อันนี้ถ้าเรามองว่าเขาเป็นการหาเรื่องเราอะแล้วเราอยากเล่นนะมันก็เล่นได้
ไม่คือแบบคือ
แต่ถ้าถามถ้าถามผมว่าเขาจะมาเอาเรื่องเราต่อได้ไหมไม่ได้ครับมันนำหนักไม่มากพอ
สวยครับพี่ส้ภาต้องงี้ครับสวยครับพี่สภา
ครับ คือผมผมผมแค่ตะโกนขายของกับขาย copper เขามาบอกว่าเสียงผมล้อหลอกแล้วเขาก็จะหยิบหยิบอาวุธแทงผมแล้วเขาตะโกนถามว่ามึงไปไหน อย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับ
เขาตะโกนอย่างนี้ใส่ผมมาว่ามึงไปไหนมึงไปไหน
พี่สภาเขาบอกว่า ไอเนี่ยคนนี้ใช้เสียงล้อหลอกครับแต่ว่าถ้างั้นก็ให้พิมพ์เงินขายในเรเบลก็ได้ครับไม่ต้องใช้เสียงครับจะได้ไม่ต้องล้อหลอกกันอะ
อันนี้ผมผม
ผมว่ามันมันเล็กน้อยเรื่องน้ำเสียงอะมันเล็ก
ใช่ครับพี่
ใช่ครับอยู่ดีเขาก็แบบมาจะทำร้ายกันเฉยเลยอ่ะ
น้อยจริงๆมัน
ผมก็ไม่โอเคนะเอาจริงอ่ะ
แต่แต่ตรงเนี้ยต้องต้องแจ้งก่อนว่ามันทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าทั้งคู่มันก็
ใช่ครับใช่
เข้าใจครับเข้าใจ
มันมันมันไม่ได้ผิดอะไรอะ
อันนี้มาบอกไว้ก่อนครับเผื่อว่าเขาจะมาหาเรื่องนะครับ
ถ้าแบบเราเรา อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเราที่แบบไม่โอเคแล้วอยากเล่นอ่ะมันมันเล่นได้อยู่แล้วถ้าแบบอืมถ้าเป็นการข่มขู่ขนาดเนี้ย
ครับพี่คือถ้าเขาแทงโดนผมเนี่ยเขาโดนเรียกเงินใช่ไหมพี่
แล้วเขาจะไปหมันอีกไงใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
เอออย่าไปเอาเงินเลยพวก
เออ เออ เออโอเคครับพี่ขอขอขอบคุณมากครับ
จริงน้องอย่าไปเอา
ครับ
ครับพี่พี่พี่ไปไหนต่อปะนี่
เงินมันเลยเว้ย อย่าไปเอาเงินมันเลยเว้ยพี่สงสารมันว่ะ
โอเคพี่
สมเพชมันอะเอาจริง
ใจใจใจเย็นพี่ใจเย็นเราเราเราอยู่สภาพี่เราต้องใช้คำพูดนิดนึงพี่
ไม่ไม่เขาไม่ได้ยินไงเขาไม่ได้ยินไง
เดี๋ยวเราซวยนะ โอ้กลัวกลัว แล้วถ้าผมมีอาวุธผมก็เล่นไปแล้วเอาตรงๆอ่ะผมไม่มีไง
<laughs> เออมันท้ายแม่ง training ปะเนี่ยเข้าเนี่ยเข้า training ปะเอากูปะ
เฮีย ใคร
กูว่าได้ทุกตัวไอ้กระจอก
ฝั่งแม่งฝั่งมันมีฝั่งแม่งมีปากฉลามมีไม้เฮียให้กูเอาหมัดไปสู้
เออ
บ้าเปล่าไอ้ชาย
เนี่ย ไหนรถได้กันน้อง
โอเคพี่พี่จะ พี่จะไปไหนต่อไหมเดี๋ยวผมไปเอารถก่อน
ไหนรถได้กันน้อง เจอกันน้องขอให้มึงโชคดีในเส้นทางของมึงเว้ย